ไปที่บราซิลไปที่โคปากันหน่อย
โคปา อ่า
นะคะก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องก่อนที่จะเริ่มโคปาอเมริกาปรากฏว่าก็เสมอ
ทีมชาติบราซิล
ใช่
อ่า
ยังดูทิศทางไม่ค่อยจะดี
เขาผมว่าเขาก็ช็อตไปหลังจากที่อันเชลติไม่มาคุมทีมนี่แหละ
นะคะอันนี้ไปอุ่นเครื่องกับสหรัฐอเมริกานะคะจบเกม
อ่ะ ผมคั่นหน่อยได้ไหม
ทำไมคะ
อ๋อจะพูดถึงอเลโซเมเกอร์ใช่ไหมโกปาปีเนี้ยอเมริกากับแคนาดาเล่นด้วยนะ
ทำไม ค่ะ มาเล่นด้วย
จริงๆตอนแรกเราก็มีโอกาสจะถ่ายนี่แหละแต่ว่ายูโรมาก็ไม่ไหวแล้วไง
ใช่ มัน ก็ไม่ไหว
เออมันจะแน่นผังไปแล้ว
ไม่ไหวจัดคิวกันไม่ไหวนะคะก็เป็นราฟินญาเนี่ยเปิดบอลให้กับโรดิโกยิงขึ้นนำไปก่อนนะสำหรับฝั่งบราซิลใช่
อู้หู โรดิโกมาดริด
1-0 แต่ว่า
ครับ
เฮกันได้ไม่นานค่ะเป็นทางด้านของลูกฟรีคิกของพูลิซิสเดี๋ยวให้ดูภาพช้าก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นฟรีคิกของพูลิซิส
อ๋อเห็นแล้วโอ้โหยิงอย่างสวย
ยิงอย่างสวย ยิงทะลุทุกสิ่งนะก็ทะลุกำแพงผ่านมือไอโซเบเกอร์เข้าไปค่ะก็เสมอกัน
ยิงเลียดครับ
1-1 นะคะแล้วก็บราซิลเองมีโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่านะคะแล้วก็ติดเซฟของทางด้านของเทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูสหรัฐอเมริกาไปหมดเลยจบเกมก็เลยเสมอกันไป
แมตต์เทอร์เนอร์
1-1 ค่ะซึ่งรอบแรกในอเมริกาเดี๋ยวอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับอุรุกวัยปานามาแล้วก็โบลิเวียนะคะส่วนบราซิลเนี่ยก็คือจะอยู่กลุ่ม
โอ้ เกือบแพ้ด้วยเนี่ย ครับ
D ร่วมกับโคลอมเบียปารากวัยแล้วก็คอสตาริกา
เซฟไว้ได้เกือบแพ้นะครับเนี่ย
ค่ะ <laughs>
ยังขึ้นมากันไม่ค่อยทันนะ
บราซิลนี่ก็ยังต้องจูนกันอยู่นะ แต่ก็ทุกทีมชาติอะค่ะมันจะมีช่วงผลัดใบแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ช่วงรอยต่อที่แบบเหมือน ไม่ใช่ว่าคนขึ้นมาไม่ทันหรืออะไรนะแต่มันแบบ เขาเรียกอะไรอะ
balance ทีมทุก้เนี่ยโอ้โหดูสเปนดูเยอรมนีนี่ใช่เลยใช่เลย
โอ ใช่ สเปนเยอรมนีอะไรอย่างเงี้ย ผ่านช่วงเวลาอย่างนี้มาหมดแล้วนะคะแม้กระทั่งเนเธอร์แลนด์เนาะก่อนอันนี้นะ
ใช่ ใช่ฮะ
ก่อนจะมายุคเนี้ย
ตอนนี้ด้วย
ตอนนี้ก็ยังใบยังงอกมาไม่
<laughs> โอ้
<laughs> ยังงอกมาไม่เต็ม
ดาวรุ่งเพียบเลย
ใช่